เป็นไปได้ไหมว่าคนเขาอยากได้ความจริงใจ
อย่างทุกวันนี้ผมจะต้องไปพูดให้เด็กมัธยมฟังก็เป็นเด็กตั้งแต่ม.1 ถึงม.6 เลยบางทีก็จะจัดม.ต้นมาบางทีก็จัดม.ปลายมา500คน1,000คนอะไรเงี้ย หมายถึงปุ๊บอาจารย์ก็นั่งเลยอาจารย์ครับใน session ของผมเนี่ยอาจจะต้อง มีคำหยาบคายนิดหน่อยนะครับอาจารย์อนุญาตนะครับถ้าอาจารย์อนุญาตอาจารย์ส่งสัญญาณนี้มานะฮะอาจารย์ก็ยกมือแล้วก็หันไปพูดกับเด็กโอเคอาจารย์อนุญาตแล้วพูดอะไรก็ได้นะ
มันเป็นการพลิกทันทีเลย
เด็กมันก็
ถูกใจเว้ยเพราะว่ามันไม่ค่อยมีใครเปิดกับเด็กแบบนั้น
เออนะเน็กเหมือนขวัญใจวัยรุ่นอ่ะ
คือ ผมมีความรู้สึกว่าคำหยาบคายเนี่ยมันทำหน้าที่สองแบบ
อืม
อ่า
แบบหนึ่งคือไว้ทำร้ายกัน
อ่า
ครับ
กับแบบที่สองคือเราจะใช้เฉพาะคนสนิทเท่านั้น
อ่าถูกต้อง
ถูก
พี่ป๋อ เมื่อวานกูเมาชิบ
เออเออเออ
คำหยาบคายเราจะใช้กับ
มันเชื่อมเลยมัน
มัน
คนสนิท
เชื่อม
ถ้าสนิทมันจะกลายเป็นอีกระดับหนึ่งเลย
อ่า เออ
ผมก็เลยมีความรู้สึกว่าผมเลือกใช้มันในเลือกในแบบที่สองคือความหยาบคายเนี่ยใช้เพื่อความสนิทสนม
อ๋อ
เร็วด้วยนะ
และในงานที่ผมมีความรู้สึกว่าผมต้องการ ให้คนเปิดใจกับเราให้เราเปิดใจกับคนเนี่ยบางทีคำหยาบคายเป็นเครื่องมือที่ดีแต่มัน
โอ้โห เออ
มีกาลเทศะของมันนะผมไม่ได้หมายความว่าเจอผู้หลักผู้ใหญ่เป็นอะไรละท่านไม่มี
อ่าอ่า เอ้า
<laughs>
ปกติกับผู้หลักผู้ใหญ่
ก็ต้องปกติ
กับผู้หลักผู้ใหญ่
ตีท้ายครัว